มันเป็นพวงมากๆเลยครับนี่ครับนี่ สวยงามนะครับต้นลำไยใหญ่นะครับแต่มันลากดินเลยสีสวยมากๆเลยนะครับ ดู360องศากันไปเลยผมหมุนให้ก็ได้ฮะ นี่ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาชมนะครับสวนของน้องหญิงนะครับเป็นผลงานของผลิตภัณฑ์จากปุ๋ยกิฟฟารีนครับที่เราดูแลกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยพูดกันง่ายๆเลยว่าแปลงนี้ ถ้าพี่น้องติดตามช่องของเราอยู่หรือทางเพจอยู่นะครับเราเริ่มตั้งแต่ทำดอกเลย แปลงนี้ทำดอกด้วยวิธีของเราเริ่มต้นมาจนวันนี้เป็นวันเก็บลำไยของเขานะครับ สุดยอดจริงๆสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วผมบอกตรงๆเลยว่ามันค่อนข้างที่จะถ้าความรู้สึกของผมคือดกนะ ดกเหมือนกันแต่คือเอาอยู่ครับเอาอยู่แล้วก็เรามาดูกันว่าสีเป็นยังไงแตกไหมมีปัญหาเรื่องอะไรไหมถ้าพี่น้อง ได้ใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนแล้วปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดเลย 1. สีต้องสวย 2. ลูกจะต้องไม่ค่อยแตก 3. จะต้องไปเที่ยวเมืองจีนได้ นะครับ 4. ราคาจะต้องเท่ากับสัญญาที่ทำไว้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาณปัจจุบันนี้ ผมกำลังจะพาไปดูครับเราไปเที่ยวชมกันเลยดีกว่าไปครับ นี่ครับผมก็จะพามาดูนะฮะนี่ฮะ ลูกนี่กำลังผมว่ามันจะอยู่ได้อีกประมาณ 7-10 วันก็คือยังไม่ได้แก่เกินไปกำลังจะโตอีกแต่บงดีจับเก็บทางโน้นมาเนาะของมันเยอะเนาะ
วันนี้เก็บ
วันนี้เก็บนะครับก็คือเก็บทางนู้นมาแต่เราไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆนะครับเราอยู่คนละโซน
พอดีเลยเนาะเรามา เราหลบมาอยู่ทางนี้อีก
ก็เก็บทางนู้นเรามาทางนี้เพราะฉะนั้นกว่าจะมาถึงทางนี้
จ้าทางนู้นแบบทางนู้นสวยมาก
แต่เราไม่ไปนะครับกว่าจะถึงทางนู้นก็คงจะโตพอดีอีก 2-3 วันนี่ครับมีไม่ใช่ไม่มีแตกมีแตกนะครับแต่เป็นแตกที่อย่างนี้น่าจะเป็นแตกปกติใช่ไหมนุ้ย
แต่ปกติ
ครับนี่ครับก็ถือว่า
มาดูพวงนั้นดิ
ลูกเยอะเหมือนกันนะครับ ลูกเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะ
โหยสวย
นะครับแล้วก็เปลือกหนานะครับ
สวยจัดเลยอะ
ใช่โห นี่เรามองไปทางเนี้ยมันเยอะมากเลยนุชเดี๋ยวนุชลองเดินตามเข้ามาดีกว่านุช นะฮะ เนี่ยครับฝั่งนี้ก็เยอะนะครับ มันห้อยหมดเลยครับมันห้อยหมดเลยแล้วก็ แปลงนี้ครับได้มีการใช้สูตรสร้างเปลือกเหมือนที่ผมลงไปบ่อยๆแล้ว
ค่ะ
สร้างเปลือกตามขั้นตอนสร้างเนื้อตามขั้นตอนเรามีการควบคุมผลผลิตทุกขั้นตอนเลยนะครับ ทางดินเราก็แนะนำให้น้องเขาใช้เป็นสูตรนะครับ มาดูครับ
เดี๋ยวขอแวะนี่ก่อนเดี๋ยวขอแวะพวกนี้ก่อน
โอ้นี่นุชนี่ แวะข้างทางใช่ไหม
สวยจังเลยอ่ะ
เดี๋
ไม่มีเน่าเลยเนาะ
ยวทำไว้รอเลยนะ
ไม่มีเน่าเลยเนาะ
ไม่มีครับ ล่าสุดสุดท้ายนี่ครับใช้เชื้อราคือเจอรานะครับ
เองตรงนี้เขาติดเบอร์หรือยัง
ไหนฮะ
เขามาจับยังเขาติดเบอร์ยัง
ยัง เราจับลำไยใช่ไหม เขาไม่จับลูกหรอมั้ง นะครับนี่ครับเป็นพวงๆเลย
โอ้ย
สวยงามจริงๆเลยนะครับ
ดูยกดูดิหนักแค่ไหน
นะฮะ แล้วเดี๋ยวนะฮะ นะครับแล้วก็เปลือกแน่นๆเปลือกแน่นๆเลย
ไม่มีร่วงด้วยนะขั้วเหนียว คือขั้วเหนียว
สีแน่นๆเปลือกแน่นๆแล้วใครว่าไม่ดกนะไปดูนี้ครับดูเลย
ไม่มีร่วงเลย
เราพยายามเดินหนีในโซนที่เขายังไม่มาจับเบอร์จับอะไรกันนะฮะ
แต่วันนี้ไม่มีแดดเนาะแสงน้อย
ครับ
ก็ขอให้เก็บได้ราบรื่น
นี่ฮะมันก็เป็นโซนที่โอเคมากเลย
ถ้าจะตกก็ไปตกช่วงเย็นนู่น
ใช่ แต่อยากจะบอกว่าลำไยของน้องมันแปลงมันใหญ่มันก็จะมีคล้ายๆว่า บางโซนออกช้าออกทีหลังตรงนี้ออกรุดทีหลังนะครับลูกก็ยังไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรแต่ลงตะกร้าได้แล้วนะครับแต่ถามว่าโอ้โหสีก็สวยลูกขนาดนี้ก็คือลงได้แล้ว
จ้ะ จ้ะ
ดูฮะ หนักเลยนุช
ขั้วดำขั้วดำมีไหมเพี้ยดำ
ขั้วดำเพี้ยดำไม่มีเลยนะครับยาเชื้อราก็น้องก็จัดการตามเราหมดเลยนะครับ
ไม่มี ไม่มี ราคาเหมาไม่มี
ราคาเหมาไม่มีเลยครับผมบอกได้เลยว่าเชื้อราตัวนี้โอเคเลยนะฮะสูตรเชื้อราตัวนี้นะดูดีราคาเหมาไม่ค่อยมีเลย
ไม่มี
นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูโซนนู้นอีกทีนะครับ นี่ครับโอ้โห โหนี่ก็น้องเขาใจเด็ดมากเลยนะฮะ
อันนี้น้องเขาแต่งปะเนี่ย
น้องเขาแต่งนะแต่เขาแต่งยังไงเขาแต่งหรือเปล่าวะ
อันนี้น่าจะผิดพลาดตรงการแต่งคือไม่เอาออกเลยแต่โตหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ โหสวยงามสวยงาม
ใจเด็ดมาก
นี่ฮะน่ะนุ้ไปดูตรงนี้ดิมองเข้าไปก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะลูกเยอะนะ
สวย จ้ะ
ฝั่งนู้นก็ลูกเยอะนะ ครับ
เสียดายไม่ได้ไปโซนนู้นเนาะ
เอาเดินมาทางนี้ดีกว่าเดินตามมาดูทางนี้ดีกว่านุชทะลุนี่มา
โซนนู้นสวย
โอ้โหในนี้ก็ใช้ย่อย เดินไปทางนี้ดีกว่าฮะ
ฮะ
แปลงนี้ครับ ล่าสุดใช้โบโลแคลนะครับ6 ขีด
6 ขีด
นะครับแล้วก็บูคิเลตนะครับ แล้วก็ตัวเกรดวอลแล้วก็ตัวเชื้อราใช้เจลาดครับ แปลงนี้ยังไม่ได้ใช้ลูน่าเลยนะเพราะว่าดูจากอากาศแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้ลูน่าใช้แต่เจลาดก็พอแล้ว โอ้โหนุชนี่เบ้งๆเลยนุช
กี่ต้นนะจ๊ะแปลงเนี้ย
เนี่ย น้องเขากลับว่าประมาณ 40-50 ตันครับไม่รู้กี่ต้น ฉีดยาหลายถังเหมือนกัน
ขอดูใกล้ๆ
นะครับเปลือกยังเขียวอยู่เลยอะพูดถึงอะ ถ้าเป็นเรานะ เราก็ยังไม่เก็บหรอกอีก7 วัน แต่บังเอิญคิวเก็บมันกำหนดไม่ได้ไง
เขาเข้ามาเก็บก็ดีแล้วมั้ง
ใช่
อีกจะเลื่อนเขาไปอีก เดี๋ยวพอดีเขาก็ติดคิวอีกเปล่า
นี่ครับนี่ สีอันนี้คือในพวงนะ สวยงามสวยงามครับ มันห้อยดินหมดเลยนุชดูตรงนี้ดิ โอ้โห นุช
ค่ะ
นี่ฮะได้นี่เราพามาดูนี่พี่น้องก็ช่วยดูนะครับว่ามันมีแตกไหมก็ยังไม่มีแตกนะ
สวยงามตามๆกันมาจริงๆเลยเนาะ
ครับ ซึ่งตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า ลำไยที่สอยดาวตอนนี้สีไม่ค่อยสวยนะครับถ้าเกิดไม่ได้มีการวางแผนดีๆแล้วก็ใช้ยาไม่ใช่ใช้ยาเราสีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พูดไปพูดมามันก็จะเหมือนเข้าข้างยี่ห้อตัวเองแหละครับ
อืม มีถ่อม
เนี่ย
มีเหมือนถ่อมอะเหมือนถ่อมตัว
โอ้โหนุชลองก้มดิ มันจะทะลุไปนู่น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 เลยนะ ใช่แล้วดูนี่ดินุช อันนี้
ไม่มีแตกไม่มีเสียหายเลยเนาะ
ครับ โอเคนะครับผมก็ฝากไว้เลยนะครับว่าปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับเป็นปุ๋ยอีกหนึ่งยี่ห้อที่เป็นทางเลือกเพื่อทางรอดของเกษตรกรได้จริงชาวสวนอย่างลำไยอย่างเราได้จริงนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้มันคือเรื่องจริงที่เราทำกันถ้าพี่น้องติดตามผมมาอยู่ตลอดจะเห็นว่าผมอะ กล้าที่จะลงตั้งแต่เป็นดอก เป็นลูกเล็กแล้วก็ลูกโตแล้วก็ถึงวันเก็บนะครับ นั่นคือที่ผมอยากถ่ายทอดออกมานะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยทุกช่องทางได้เลยนะครับ ก็ฝากปุ๋ยกิฟฟารีนไว้ในดวงใจด้วยนะครับ
เมื่ออีกหน่อยเราจะทำทุเรียนด้วยเนาะคลิปทุเรียนตั้งแต่ปลูกเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ปลูกแล้วก็ฉีดไปจนต้นโตจนทำดอก <laughs> จนเก็บ
ใช่ครับ ใช่ ครับนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
จ้ะ
บ๊ายบายนะครับสั้นๆแต่ได้ใจความไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ